สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่ศาลปู่องค์ดำเด้อค่ะสิมาตามตัวเลขยายบุญเนาะค่ะ ยายบุญมาขอ ตัวเลขกับปู่องค์ดำครั้งแรกเนาะค่ะเนาะศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะเป็นครั้งแรกเนาะค่ะที่ยายบุญได้มาที่นี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปตาม ตัวเลขกับยายบุญเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากครั้งแรก มักจะถูกมักจะแม่นเนาะค่ะเนาะไปเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปตามตัวเลขของยายบุญเนาะค่ะเนาะที่ศาลปู่องค์ดำ ของเราเนาะค่ะเนาะอ่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเด้อค่ะอ่ะไปกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ยายบุญยายบุญโอ้ยยายบุญยายบุญยายบุญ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  ยายบุญนี่ละลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำแน่นอนแน่นอนจริงๆปู่นะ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 ปู่เนี่ยปู่มาอยู่ทั่วประเทศเลยนะปู่นะมาอยู่ทั่วเลยปู่องค์ดำปู่องค์ดำไปทางไหนได้ยินแต่ชื่อไปทางไหนได้ยินแต่ชื่อองค์ดำองค์ดำ จริงๆเลยอุ้ยหิวน้ำเอาน้ำมาให้กินหน่อยสิลูก หิวน้ำจริงๆเลยคอแห้ง โอ้ยคนบ้านนี้ทำไมไม่เอาน้ำเอาอะไรมาต้อนรับบ้างอยู่เฉยๆ แขกเรือมาไม่ต้อนรับเอาเลย
กระดกเลย
ไม่เอาไม่เอาเอา
แก้วหน่อยขอแก้วหน่อย
กระดกไม่เป็นกระดกไม่เป็น
ขอแก้วหน่อย
กระดกไม่เป็นไม่มีฟันไม่มีฟัน ฟันไม่มี
ฟันไม่มีมันจะหก
ฟันไม่มีมันจะหกมันจะเฮียรู้จักบอกว่ามันเฮียฟันบ่มี ตุลิติมังโอเกลังมังปังโกโสเอมังปุติอังมังโกโตอีตีนังอิกิมังอุปะละมะหังเอาเปิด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  พูดก่อนพูดก่อนอ่านคาถาอาคมก่อนอ่านคาถาอาคมก่อนถ้าอ่านชนะเดี๋ยวปู่จะให้ ถ้าพูดชนะเดี๋ยวปู่จะให้ถ้าพูดไม่ชนะปู่ไม่ให้ ไม่ให้จริงๆ เอาทดสอบดูก่อนทดลองดูก่อนว่ามันจะจริงไหม
อ้าว FC ทำไมไม่ตอบ
โอ้ย
เดินทางมาไกลเหนื่อย
มาถึงแล้วก็กินน้ำ รู้ไหม รู้ไหม
ใช่ไหม
นี่ปู่เข้าสิงจริงนะ รู้จักไหม นี่รู้จักว่าปู่องค์ดำรู้หรือยังฤทธิ์เดชของปู่ฤทธิ์เดชของปู่ฤทธิ์เดชของปู่นี่แหละ นี่แหละฤทธิ์เดชของปู่มาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภนี่ไปมาขอเยอะแยะเลย เว้ยให้คนนู้นเดี๋ยวก็ให้คนนี้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เอาเลขเอาหวยที่ไหนมาให้ เอาหาดู ได้ไหม
แต่ว่าปูมี
หาดูหาดูถ้าหาได้เห็นก็เห็นถ้าได้ก็
ทิพย์
จะให้
เมืองให้
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ให้ จำไว้ นี่รู้จักไหมปู่องค์ดำ นี่รู้ไหม จะได้สำนักใหญ่แล้วจะเอาสำนักใหญ่ๆเลย
จ้า
เอาใหญ่ๆเลยนะ
เลขถือ
เอาใหญ่ๆเลย FC ตกลงไหม
ตกลง
จะสร้างให้ไหม
สร้าง
ถ้าไม่สร้างให้ ไม่หวังเลยว่าจะได้หวย
เออ
ต้องสร้างให้ สร้างให้ไหม
สร้าง
ตัวตรงๆเด้อ
สามตัวตรง
สร้างให้ไหม
สร้างให้เลย
ถ้าไม่สร้างไม่ได้ นี่ข้อแม้นะ มีข้อแลกเปลี่ยน
จ้า
พูดแต่ปาก
ปูให้ตรงตัวถึงได้เงิน
พูดแต่ปากไม่ได้ ต้องพูดเป็นความจริง
เดี๋ยวเงินบ่น้อยคันให้บ่
โอ้ย เจ้านี่ได้หลายบาทหลายสตางค์แล้วละซุมือนี่เฮ้ยผมเป็นเจ้าคนจนเด้อ
ไป
เจ้าเป็นคนรวย เจ้าอย่ามาโม้เจ้าอย่ามาว่าโมอย่ามาโม้
ผู้ใดเบาที่บ่ครับ
ทุกคนนั่นแหละ ที่หาหวยน่ะ เอาหวยมาออก มีทุกคน อย่าบอกนะว่ามันไม่มี ไม่เอา
สาธุ
จริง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 หก
หก
หกนะหลักหกนะลูก
ครับ
หกหกอะไร บอกมาเลยปู่บอกมาเลยอย่าให้เสียเวลา เสียเวลานานนะปู่นะปู่องค์ดำไม่เคยขี้ทีบอกขี้ทีผู้ใดหรอกตาให้ถือตาให้บ่ถือก็ให้แน่นอนจริงโอ้ยดีอกดีใจ
จะได้องค์ไง
ดีอกดีใจจริงๆเลยปู่องค์ดำนี้ขอให้โปรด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 โชคโปรดลาภให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา เปิดบารมีเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้แก่ยายบุญด้วยปู่ ปู่องค์ดำนี่ลูกศิษย์ลูกหามาถึงแล้ว ลูกศิษย์ลูกหามาถึงแล้วนะปู่นะมาถึงเมื่อตะกี้เองเฮ้ยปู่อยากขี้ทีเด้อขี้ทีหวยบ่เป็นหรอกยังไม่ยังไม่ยังไม่ดูก่อนดูก่อนกระจอกได้แล้วล่ะแต่ยังก็ทันบอก
ได้มาบอก
ได้แล้ว
ดี
ยังก็ทันบอกเพราะอะไรทดลองดูก่อนว่าคนมันจะตรงไหมจะซื่อสัตย์ไหม
ซื่อสั
ถ้าซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
<laughs>
ขอให้มันถูกกลมๆสามตัว
เดี๋ยวให้หาให้แม่นก่อนหาให้มันชัดๆก่อนหาให้ชัดๆก่อนถ้าให้ไม่ชัด เดี๋ยวก็ด่าอีกว่าครูบาอาจารย์เอาหวยไม่แม่น ไปนินทากันว่า โอ๊ยยายบุญเอาหวยไม่แม่น อย่าไปนินทานะพูดก็พูดตรงๆเลย ไม่ต้องนินทา
บนที่ข้าว
โน้ย มาไหม มาไหมหกมาไหมปู่ งวดนี้หกมาไหมปู่ถามหน่อย ยายบุญไม่รู้ ถ้ายายบุญรู้ยายบุญไม่มาถึงปู่หรอก
แอืม
แน่นอน ยายบุญอยากรู้ว่าถามปู่ว่าหกมันมาไหม ถ้ามาก็บอกว่ามาถ้าไม่มาก็บอกว่าไม่มานะปู่นะอย่าโกหกให้ลูกหลานเสียเงินเสียทอง
แม่แล้ว
เสียเงินเสียทองหาเงินหาทองลำบากด้วยนะปู่นะนี่เรามีของเนี่ย เห็นไหมนี่ สมัยปู่ย่าตายายสมัยปู่ย่าตายายคนสมัยโบราณ นี่แหละปู่นะปู่กดเกิดก่อน ปู่คงรู้ว่า หวยมันจะออกยังไงมันแม่นไหม มันตรงไหมหกมาก่อนหลักหกมาก่อนถูกไหมปู่ เข้าไหมปู่เข้าไม่ถ้าไม่เข้าอย่าบอกนะว่ามันเข้าถ้าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าปู่บอกตรงๆเลย ตรงๆเลยนะปู่นะ
ตรงๆเลยปู่
แม่นๆเลยปู่จะได้โด่งจะได้ดัง
ตรงๆเลย อืม
จะได้มีสำนักใหญ่
เออ
ถ้าปู่บอกไม่ตรง
จะได้มีสำนักใหญ่ๆ
ปู่ก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
ปู่ไม่มีสำนักอยู่นะถ้าปู่ไม่บอก ปู่ต้องบอกให้รู้บอกให้เห็นบอกให้ หกหกหกมาแล้วหกมาแล้วลูก หกนะหกนะหกอะไร
ยังอยู่ที่ 6 นะคะ
ดูให้ทั่วก่อน หกอะไร645 654 654 654
645
5 4
654 จำไว้
ครับ ครับ
อย่าถามนะว่าเอาสองตัวอีก654 654 654เอาเลย
ครับ
แม่นแม่น
ครับ
จริงๆเลย654นะ
สาธุ
654สองตัวล่างนะสองตัว ไม่อยากจะให้เพราะอะไร เวลาให้ล่างมันขึ้นบน
ไม่เป็นไร
โดยไม่เป็นไรรับได้ไหม
รับได้
ได้
รับได้ เดี๋ยวดูก่อน654เขียนไว้หรือยัง FC
4
654นะอย่าลืมนะ เดี๋ยวปู่ยังหาให้อีก โอ้ โอ้โอ้ หยุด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  โอ้ยายบุญไปเอาหวยตรงไหนไม่เคยนานหรอก เอาแป๊บเดียวได้ จริงๆไม่ได้คุยเรื่องจริง
จ้า
ไม่ได้คุยนะยายบุญไม่ได้คุยแต่ถูกไม่ถูกไม่รู้นะ แล้วแต่ดวงลูก
เอาให้ถูกสิปู่
ก็ให้แล้วลูกให้แล้ว654 654นี่จำไว้นะดีๆนะ654 654เดี๋ยวหาตัวสองตัวก่อน สองตัวสองตัวหวยมันออกวันอะไรลูก
วันอังคาร
วันอังคารเอ้ยมาแล้วหลักหกมาแล้วหลักหกให้654 654เอาสองตัวสองตัวสองตัวนะปู่นะสองตัวนะปู่สงสารด้วย ปู่เอ้ยสงสารยายบุญด้วยมาแต่ไกลปู่เอ้ยไม่สงสารค่ารถค่าเรือนะปู่นะขี่รถมาซื้อน้ำมันนะปู่ไม่ใช่มาเดินมาสมัยปู่ย่าตายาย โอ้ยค่าน้ำมันรถ FC ด้วยปู่ขอนะปู่นะ ขอนะปู่นะสงสารนะปู่นะสองตัวสองตัวสองตัวนะสองตัวสองตัวนะปู่อย่าโกหกนะปู่นะเอาจริงๆเลยนะปู่นะเอาแม่นๆเลยปู่เอาแม่นๆเลย ปู่องค์ดำนี่มีฤทธิ์มีเดชมีศีลมีธรรมมีธรรมะธรรมโมนี่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเลยปู่องค์ดำลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ไปทางไหนเห็นแต่ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำ นี่นั่งอยู่เกาะเกาะแกะแกะอยู่นี่แถวแถวนี้แต่ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำแหละ ก็อยู่นะได้สำนักใหญ่อย่าลืมไปบอกยายบุญนะปู่นะ ดิ้งดิ้งดิ้งดังดังดังดุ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 งดิ้งดัง เดี๋ยว อะไรนะ654 654ล่าง35
สาธุ
35 35 35 35จำไว้ลูก จำไว้35นะ35ล่าง35ไม่ใช่อย่า ขึ้นลงนะลูกขึ้นนะ
35
ซื้อคูณด้วยลูกบางทีมันขึ้นบน บางทีมันขึ้นบนบางทีมันขึ้นล่างลงล่าง ไม่ตัวหรอกบ่ตัวมาตัวไม่เคยตัวคนอื่น ตัวก็ได้ตัวก็ได้ผิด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 เอ้ยจริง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 ยายบุญถ้าเองให้ FC ถูกยายบุญต้องมารำให้ปู่นะ มารำให้ปู่นะยายบุญนะ ต้องให้ มารำให้ปู่นะยายบุญนะถ้ายายบุญถูกหวยนะให้คนอื่นถูกนะยายบุญมารำนะรับปากก่อนรับปากก่อนถ้ารำ ถ้าถูกงวดหลังมาอีกนะมาอีกนะยายบุญนะมาอีกไม่ห้าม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 
ถามปู่จะให้กี่งวดเนาะ
อันนี้ให้สามงวด สามงวดไม่ต้องเอาเยอะดอกลูกเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วยายปู่เขาจะนั่งสมาธิ เข้าพรรษาแล้วมันยากลูก นี่ โอ้ยเมื่อไรจะได้ออกออกได้ไหมนี่ โอ้ยปู่ทำไมเข้านานแท้ปู่บอกลูกหลานแล้วหวย บอกลูกบอกหลานแล้วปู่ทำไมไม่ออกออกทำไมจะนั่งอยู่ตรงนู้นนั่งนานๆ
นั่งนานๆนานๆมาผู้หญิงมาลง
ปู่เอ้ยปู่เอ้ย ปู่เอ้ยขอโทษขออภัยยายบุญเหนื่อยนะยายบุญเหนื่อยนะมนุษย์เหนื่อยนะปู่นะ มนุษย์เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะเอามาเอาน้ำมากินหน่อยได้ลูกเอาน้ำมากินอีก จำน้ำ แหมเอาเยอะๆเอาเยอะๆเลย เฮ้ยกินน้ำก่อน
654 35
ออกได้หรือยังปู่ขอโทษขออภัยนะปู่นะขอโทษขออภัยปู่องค์ดำปู่องค์ดำปู่องค์ดำปู่พญานาคนักราชอ้าวปู่ลูกศิษย์สายองค์พญานาคด้วยกันปู่ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาออกได้แล้วปู่เอ๋ยปู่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 เมื่อไรจะให้ออกสักทีออกยังไม่ได้เดี๋ยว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 พอใจหรือยัง
พอใจแล้ว
พอใจหรือยัง
พอใจแล้ว
อ้าวพอไหม
พอ
ถ้าไม่พอเดี๋ยวปู่จะเข้าอีกนะ
พอแล้ว
พอแล้วมนุษย์เหนื่อยมนุษย์เหนื่อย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 นะปู่นะเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะปู่ขอโทษขออภัยนะปู่นะจริงๆเลยจริงๆเลยโอ้ยพูดไม่ยากหรอกปู่พูดไม่ยากหรอกปู่องค์ดำพูดไม่ยากพูดไม่ยากปู่องค์ดำนักราชนี่สายพญานาคสายพญานาคด้วยกันสายพญานาคด้วยกันติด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 35ติดเลย35ติดเลยติดเลย35 35 6 5 4 6 5 4จำไว้
ปูเหยียบไว้คักๆเด้อ
เหยียบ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 โอ้ยนั่นเหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เต็มงานนี้สามตัวแตกพอดีเลยโป่งเลยแตกเลยแตกเลย
สมอง
สาธุสาธุนะครับตามนี้นะครับกับ654นะครับกับ35
35กับ654เนาะค่ะเนาะ
อ่ะแม่พุทธยกให้ดูหน่อยสิ654
กันโดนย้ายกันโดนมาใกล้กันโดนเลยนะพิทักษ์พิทักษ์กันโดน
อะไรเนาะนะครับท่านผู้ชม
ยายหันหน้าไป
ยายหันหน้ามาทางนี้
ยาย
เออ
ก็หันไปทางโน้น
อ้าว
อ้าว
โอเค
65435นะคะเลขยายบุญ
เนี่ยเอาลงต่ำๆให้เห็นหน้าคนคนสวยเออ
เนี่ย
คนขี้เรก็ว่าขี้เรอย่าว่าคน
65435
สิ่งเราเนาะ
หันมาทางพี่แน่นะครับหันมาทางพี่แน่
เจ้าคุณยังไทย
อยู่ที่ศาลปู่องค์ดำเลยค่ะ
ครับ
35อ้าว
ชัดๆนะครับ
หมุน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 
65435เด้อค่ะ
ไป
อ่ะคลิปนี้กับเพชรพารวยก็สิขอจบเสมอเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยในเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ก็เป็นเหล็กใยบุญเนาะค่ะเนาะมาเอาอยู่ที่ศาลปู่องค์ดำครั้งแรกเนาะค่ะครั้งแรกเนาะค่ะเนาะอ่ะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางอ่ะสวัสดีค่ะ